สวัสดีเพื่อนๆเหล่าตัวแทนยมทูตทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Red c o m e t นะครับผมสนับสนุนโดยร้านเติมเกมราคาถูกนะครับแนะนำร้าน Stella Gold Plus นะครับผมราคาถูกสะดวกปลอดภัยนะครับได้รับการจดทะเบียนร้านค้าถูกต้องตามกฎหมายแล้วนั่นเองนะครับผม ผมก็ใช้อยู่นะทุกวันนี้ผมก็เติมทุกวันกับเขาเนี่ยแหละ <laughs> แล้วก็เติมก็นี่เลยวันนี้นะครับมันมีแพ็คใหม่เข้ามานะครับก็จะเป็นในส่วนของ เติมสะสมนะครับ5วันนะครับวันละ360 VIP นะครับแล้วก็จะได้ ตัว อะไรนะเศษแดง10ชิ้นนะ <laughs> ของแท้ของดีเลยนะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับเป็นตัวโทเค็นสุ่มกล่อง อาวุธวิญญาณนะครับก็เดี๋ยวน่าจะอาทิตย์นี้หรือไม่อาทิตย์หน้าเนาะตู้โยรุอิจิก็จะเข้ามานะครับก็ ใครที่ยังไม่ได้ปลุกโยรุอิจินะครับผมน้อง ก็ แนะนำแพ็คนี้เลยนะครับมันจะได้อาวุธปลุกตื่น อาวุธไม่ใช่อาวุธปลุกตื่นสินะมันจะได้แพ็คสุ่มได้แพ็คสุ่มแล้วก็ได้เศษแดงด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ แล้วก็ไปสุ่มเอาอาวุธปลุกตื่นเอาในส่วนของเวลาตู้มันมานะครับผมก็ แนะนำเลยนะครับผมไปเติมกับร้าน Stella Gold Plus นะครับอันนี้ก็ได้ตัวสุ่มแล้วก็ได้สุ่มเสร็จก็ต้องปลุกใช่ไหมครับผมครบมีเงินมีทองให้พร้อม <laughs> ไม่เติมไม่ได้แล้วนะครับผม แล้วก็มันมีส่วนของคีระนะครับก็พรุ่งนี้ผมก็จะได้ครบแล้วนะครับก็จะ เรียกอะไรอ่ะก็น่าจะพอ <laughs> โอ้ช่วงนี้กิจเติมเยอะมากเลยอ่ะโอ้โห แล้วก็แนะนำอันนี้นะครับร้านค้าหน้าเลือดของผมนะครับ <laughs> แพงเลยแพงทุกอย่างซื้อเลยแพงนี่ลด 50% นะเนี่ย หยกในมือสั่นเลย <laughs> ซื้อแค่อันนี้แหละครับผม <laughs> สูงสุดได้แค่อันเดียวก็ซื้ออันเดียวนะครับแต่จริงอันนี้ก็ซื้อได้นะไอตัวแหล่งอาวุธวิญญาณนะครับของผมก็ยังขาดอยู่นะแต่ว่ามันก็225เลยนะมันก็ เอาเรื่องเหมือนกันนะ <laughs> อันนี้ก็1,000เลยนะครับผมลดมา 20% นะครับจาก 1,250 ก็เอาไว้ อัญเชิญโทเค็นปลุกตื่นซึ่งเมื่อวานผมได้ป้าครบ6รูนแล้วนะครับผม ขอแสดงความยินดีกับ Red Comet ด้วยนะครับผมนั่งคุยกับเพื่อนในกลุ่มไลน์นะครับคุยไปคุยมาเอาได้ป้าซะงั้น <laughs> โอเคครับเดี๋ยววันนี้มันมีกิจกรรมสุ่มกาชาปองนะครับก็เดี๋ยวผมจะ สุ่มกาชาปองให้ดูละกันนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดสุ่มครบ เท่าไหร่นะ100ป่ะ100 ครั้งนะครับก็จะได้ตัวหีบสุ่มตำราลับนะครับ1กล่องนะครับเราก็ไปสุ่มกันเอาเองนะครับจะได้อะไรนะครับผม60 ครั้งก็จะได้ตัวโทเค็นอัญเชิญนะครับ2อันนะครับแล้วก็ถ้าเกิด50 ครั้งก็ได้เศษแดง3เศษแดงกันเลยนะครับ กิจมันมีอยู่3วันเนาะถ้าผมจำไม่ผิดนี่ครับผมกิจรวมวันนี้ด้วยแต่ว่าไอตัวแพ็คอันเนี้ย มันให้สุ่มวันละ50วันละ30 ครั้งนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะไปสุ่มเลยแล้วกันเนาะ พอไหมแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ยพออยู่โอเค แล้วก็จัดไปครั้งแรก กลิ่นเกลือมาแต่ไกลเลย <laughs> ครั้งที่สองก็จะมีกลิ่นเกลือโชยมาแล้วนะครับผมโอ้เปลี่ยนเป็นสีทองให้หน่อยก็ไม่ได้นะตัวเธอ ใจร้ายจะจริงๆเชียวครั้งสุดท้ายครั้งที่3นี่ <laughs> เขียว <laughs> เขียวขจีเลยทีนี้ <laughs> โอ้โหสมแล้วครับที่เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับ แนะนำว่าอย่าเลียนแบบนะครับผมเพราะว่ามันจะสะเทือนใจมาก <laughs> โอ้ ขอผมเจ็บแบบนี้คนเดียวพอ โอเคครับวันนี้ก็จะสุ่มครบ30ครั้งนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นกิจ สุ่มครบนะครับก็มารับไป ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็จะมาอีกนะครับแล้วก็สุ่มไปอีก2วันแล้วก็อันเนี้ยวันที่3นะครับผมคิดมันจะเป็นแบบนี้แยก2อันอันเนี้ยจะมี2วันนะครับแต่อันเนี้ยจะมี3วันวันที่3ครบ100ครั้ง100ครั้งเนาะก็จะได้หีบสุ่มตำราลับไปนะครับก็น่าจะได้เนาะผมน่าจะได้ครบ100ครั้งแหละ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกิจกรรมอื่นกันดีกว่านะครับผมในส่วนของกิจกรรม ฤดูร้อนนะครับผมในส่วนของคีระนะครับ ตัวเนี้ยครบหมดแล้วนะครับแล้วก็อัญเชิญลิมิตคนนี้ผมได้322นะครับซึ่งอีกประมาณ28ครั้งนะครับผมก็จะได้ ตัวหอยมาอีก30หอยนะครับซึ่ง ลังเลมากเลยอ่ะ <laughs> มันก็จะได้เท่าไหร่70ใช่ไหม70ผมก็จะมาตรงนี้นะครับของแรกมันก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะแลกอะไรดีนะเดี๋ยวผมต้องไปปรึกษากับ อาจารย์ของผมก่อนที่ปรึกษาครับของเบ้งผม <laughs> อาจารย์เบิร์ดอาจารย์เบิร์ด <laughs> อาจารย์เบิร์ดยังบอกหัวยังปวดอยู่เลยครับผมเรียนหนังสือ <laughs> โอเคครับก็เดี๋ยวไม่แน่อาจจะจัดให้ครบ350ครั้งนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ where is where แล้วนะครับผม <laughs> แล้วก็อันนี้ครับ quest ก็หมุนกาชาก็รับไปนะครับครบไปกิจกรรมนี้ quest หลักนะครับ150ก็คือผมไต่หอไปตอนเนี้ย เท่าไหร่นะเมื่อกี้ผมไต่ไปเท่าไหร่แล้ววะ <laughs> เดี๋ยวผมพาไปดูนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปไต่หอไปให้นะครับผมอันนี้831นะครับก็ ผมไต่อันเนี้ย วันรู้สึกน่าจะ one turn kill นะครับผมแต่ว่าที่ผมลงไปในเพจนะครับก็จะเป็น one turn kill แต่ว่าไม่ได้ทุกอันนะครับเพราะว่าอย่างบางด่านเนี่ยมีป้านะครับหรือมีตัวนอยโทร่านะครับมันจะไม่ได้รอบเดียวนะครับจะได้ประมาณ2รอบนะครับเดี๋ยวผมพามาดูอันนี้ก็เป็นของโยรุอิจินะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ one turn kill นะครับแต่ว่า loop จะประมาณนี้นะครับก็คือใช้ตัวนอยโทร่าผมใส่ soul สะท้อนนะครับผมแล้วก็ soul ตัวละครอ่ะผมไม่ได้ใช้ แล้วก็เอางินนะครับดูดให้กับเนลจะได้ออกท่า ครั้งที่1นะครับผม แล้วก็ป้า ออกฟูรี่ให้นะครับ แล้วก็จะได้ให้ตัวนี้ งินก็จะดูดให้กับเนลนะครับ แล้วก็เอาอิจิโกะเนี่ยมาเพิ่ม fury ให้นะครับผม นี่เนลก็จะออกท่ารอบที่2แล้วก็เอาป้าซ้ำให้นะครับผม แล้วก็งินก็ดูดให้กับเนล ฮะแล้วก็เนลก็จะออกท่ารอบที่3นะครับผม นะ แล้วก็อิจิโกะไว้ก็ เก็บงานไปนะครับผม <laughs> ก็อันนี้นะมันจะไม่ได้ one turn kill นะครับ เพราะว่า มันติดตัวละครนะครับ แต่เมื่อกี้มันสำลักเลือดตายก็ถือว่า one turn kill ไหม <laughs> นะถือว่าได้แล้วกันนะ <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในส่วนของ เพื่อนๆนะครับที่ กำลังไต่หออยู่นะครับ ผมก็แนะนำสูตรของผมเลยแล้วกันนะครับผม ที่ใช้งินที่ผมใช้ไต่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับองมาเอดะนะครับ แล้วก็ เนลผมก็จะใส่ตัวมือเปื้อนเลือดเลยเพราะว่าอาชูร่าน่ะผมจะไปใส่ให้กับป้านะครับผมแล้วก็ทีนี้จะเป็นโซไอเซนนะครับ จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดส่วนตัวเนี้ยผมจะใส่ตัวโซต่อสู้แคนดี้นะครับ แล้วก็ใส่ฮานาโทโร่เพื่อลด fury ในกรณีที่เรา ปิดไม่ได้ใน turn แรกนะครับ อย่างน้อยก็ตัด fury ในรอบตัดของให้กับพวกเขานะครับผมให้เราโดนท่า fury น้อยที่สุดนะครับ พยายามเน้นตัวตีแถวลึกนะครับตัวที่มาตีแถวหน้าไว้ทีหลังนะครับ แล้วก็ป้าผมก็จะไปใส่ในส่วนของ นี่เลยครับอาชูร่านะครับกับตัวกันจูนะครับ เพราะกันจูเนี่ย มันจะเหลือแค่งินกับตัวเนลนะครับผมแถวหน้าจะเหลือนอยโทล่านะครับ พยายามอย่าให้มาอยู่ตรงกันนะครับทำแบบเยื้องๆแบบที่ผมให้ทำเมื่อกี้นะครับผม ตัวอื่นก็ ใส่ธรรมดาทั่วไปครับผมใส่เบคุยะเพิ่มเลือดไหลเพราะว่าเนลมันแตกตอกเข้าไปครับได้อัตราเลือดไหลแล้วก็ใส่โซร่างเซี่ยวเข้าไปนะครับผมเพิ่ม damage ขึ้นไปแต่ว่าตัวอิจิโกะ damage มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรอกครับสมมติเอามา fury ให้แค่นั้นเองนะครับแล้วก็เอามาเพิ่มใส่โซตัวเนี้ยใส่โซเลือดไหลให้กับทีมแค่นั้นนะครับ ส่วนนอยโทร่านะครับผมก็ใส่โซสะท้อนไปนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยไม่ได้ใส่อะไรนะครับผม จริงๆจะใส่ก็ได้นะเพิ่มใส่อิจิโกะก็ได้นะครับเพิ่ม fury รอบแรก2รอบแรกมั้งมันจะแรงขึ้นนะ ตัวนี้นะครับผม อัปเกรด damage fury นะครับ 12% นะครับผมจำนวน2รอบนะครับใส่อันนี้ไปก็ได้โอเคครับ ส่วนโซสะท้อนเนี่ยเดี๋ยวผมไปใส่ให้กับตัวนี้ก็ได้มันจะสะท้อนแรงขึ้นนะครับผมนี่เห็นไหม นี่เซตไต่หอเจ้าแบบนี้ก็ได้นะที่ผมใช้นะฮะแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้ ไต่อะไรสักเท่าไหร่ <laughs> แต่วันนี้เดี๋ยวเราอาจจะลองตีบอสนะครับ เพราะว่าวันนี้ได้ป้าครบ6รูนะครับ ผมก็เดี๋ยว ตีบอสน่าจะโอเคขึ้นกว่านี้นะครับผม กิจกรรมวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูว่าตัวละครที่ผม มีตัวไหนบ้างที่รูนครบแล้วนะครับ ก็จะมีอุราฮาร่านะครับอุราฮาร่าผมก็ครบไปแล้ว6รูนนะครับผม ก็ถ้าเกิดครบ6รูนนะครับก็จะได้รับ damage Fury นะครับ damage cri นะครับจะฟื้นฟู HP ให้กับตัวเองเท่ากับ 10% ของ HP สูงสุดนะครับ ของอุราฮาร่านะครับผมก็ครบไปแล้ว แล้วก็ของเบียคุยะนะครับก็ ฝั่ง rune ครบ6นะครับ skill Fury เพิ่มเลือดไหลให้กับเป้าหมายโจมตีนะครับเพิ่มเติม2ชั้นนะครับต่อเนื่อง2รอบนะครับ ก็เลือดไหลแรงขึ้นนะครับเอาไว้เล่นคู่กับเบียร์2ก็ได้นะครับตัวนี้นะครับกับแนว ค่อนข้างที่จะเลือดไหลค่อนข้างดีเลย แล้วก็ผมแนะนำไอ้ตัวนี้ด้วยนะ มาอัพไอ้ตัวพรสวรรค์ของ ซันเงสึนะครับเพราะว่าตัวละครเลือดไหลเนี่ยถ้าเกิดตอนนี้ของผมอ่ะมัน4ดาวนะครับถ้าเกิด5ดาวเนี่ยเลือดไหลทั้งหมดมันจะเป็น 8% นะครับซึ่งค่อนข้างจะแรงเลยนะถ้าเกิด 8% แต่ของผมเนี่ย เศษตัวละครมันยังไม่พอนะครับเพราะมันต้องใช้อีก120เศษนะครับผมก็ตอนนี้ผมมีอยู่13เศษ <laughs> จะยัดเศษแดงก็เกรงใจ <laughs> ก็ดาวก็ปลุกทะลวงเนี่ยเสียดายตรงนี้ไม่น่าไปทะลวงเล่นเลยอ่ะ <laughs> ซนจริงๆเลยผมเนี่ย ก็จะอีกตัวสุดท้ายนะครับที่รูนผมครบนะครับก็จะเป็นป้าอุโนะฮนะนั่นเองนะครับ บอกแล้วว่าผมป้าของก็ดีจริงๆนะครับผม เมื่อรูนครบ6นะครับก็จะฟื้นฟูฟูรี่นะครับ150แต้มเพิ่มเติมนะครับผม คำว่าเพิ่มเติมอีก150นะไม่ใช่ฟื้นฟู150นะ <laughs> ก็เลยทำให้เราออกท่าได้แบบกระจุยกระจายแล้วผมที่ผมอยากได้มากก็คือป้านั่นเองนะครับผม ส่วนโทเซนนะผมยังไม่ได้ จริงๆได้แหละแต่ว่าผมไม่ได้ใส่ <laughs> ขี้เกียจ รูนตัวนี้นะครับถ้าเกิดมี2ตัวนะครับก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ skill Fury นะครับอัตรา cri จะบวก 25% นะครับแต่ว่าตัวโทเซนอ่ะผมไม่ได้ปั้นเลยอ่ะ <laughs> ผู้อื่นเขาปั้นโทเซนกันแต่ผมมาปลุกขั้น2นะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันยังประมาณนี้อยู่เลยนะครับส่วนท่าก็ยังไม่สุดเลยนะครับเพราะว่าตัวเล่นมันเยอะมากเลยแต่ส่วนมากที่เขาเล่นกันโทเซนก็ไว้เปิดครับละลายแถวหลังนะครับก็ถ้าเกิดใครปั้นสุดแล้วผมก็แนะนำให้ปั้นโทเซนต่อไปเลยละกันนะครับแต่ของผมเนี่ย ไม่ได้ปั้นต่อแล้วนะครับเพราะว่า <laughs> ตัวมันเยอะปั้นไม่ทันจริงๆ <laughs> ดูดิลูเคียผมยังขนาดนี้อยู่เลยนะครับผมแต่อนาถาสุดของผมน่าจะเป็นโยรุอิจินะครับ โยรุอิจิเนี่ยผมว่าผมจะปั้นมาตั้งนานแล้วนะก็ยังไม่ได้ไปไหนเลยโยรุอิจิผมอะ เนี่ยยัง <laughs> ยัง4ดาวแล้วก็แต่ว่าปลุกอะไรหมดแล้วนะครับ แต่ว่ายังได้แค่นี้นะครับผมเพราะว่ามันเยอะจริงๆอ่ะมันไม่ทันท่านผู้นำผมก็ยังไม่ได้ปั้น <laughs> แล้วก็อิจิโกะแล้วแต่อิจิโกะผมเอาไว้เพิ่ม fury ให้นะครับผมณตอนนี้ที่ผมปั้นนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ตัวชิรายุกินะครับ กับตัวอิโนอุเอะนะครับ ก็ ตอนนี้ปัญหาของผมก็คือทีมเคมปาจิของผมอ่ะมันไม่แน่นนะครับเนื่องจากผมกระจายอัพนะครับมันก็เลยทำให้แต่ละตัวมันไม่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมา point ทีละตัวทีละตัวละ อย่างเนมุเนี่ยครับก็จะเป็นพวก 1-1 นะครับเพราะผมก็จะอัดเพิ่มไปแล้วนะครับ เพราะว่าปัญหาที่ผมก็คือแพ้ศึกเคมปาจิเนี่ยเนื่องจากตัวผมไม่พร้อม <laughs> ก็เลยจะเริ่มแล้วครับเริ่มอัดทีละตัวทีละตัวละ จะได้พาไปดูลึกศึกเคมปาจิได้ลึกๆหน่อยนะครับ ผมได้ตกรอบแรกตลอดเลยอะเจอคุณวันเทาสั้นทีไรก็แพ้ทุกที <laughs> โอเคครับ เดี๋ยว วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ แนะนำทีมในส่วนของ กิจกรรมไต่หอนะครับ แล้วก็กิจกรรมที่เข้ามาในวันนี้นะครับ ในส่วนของ สุ่มกาชานะครับ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมก็มีตัว อันนี้นะครับ ได้มาจากในกิวเอ้ยไม่ใช่ในกิวสิในกลุ่มไลน์นะครับ ผมเป็น วันเกิดของเคียวราคูนะครับ แต่ว่าทาง ของเราอ่ะยังไม่มีแจ้งมาเลยนะครับ แต่อันนี้ก็ไปได้จากของเพื่อนบ้านมา <laughs> ใส่ไปนะครับ 0711 นะครับ แล้วก็เคียวราคุนะครับ KYO นะครับ แล้วก็ RA แล้วก็ KU นะครับ จะเป็นเคียวราคุตามนี้นะครับ แต่ว่าของผมอ่ะ รับรางวัลไปแล้วนะครับ ก็เลย ไม่ได้ให้ดูว่าได้อะไรนะครับ ก็เอาไปลุ้นกันเองละกันนะครับ ว่าของรางวัลที่ได้จะเป็นอะไรนะครับผม <laughs> โอเคครับ มาถึงตรงนี้แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ ช่อง Red Comet ให้หน่อยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ แล้วก็คิดจะเติมนะครับ อย่าลืมนะครับ ร้าน Stella Gold Plus นะครับผมสะดวกและปลอดภัยนะครับ และเติมไวมากๆ <laughs> โอเคครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของแชมป์ไต่เขาละกันนะครับ ผมกิจกรรมมันใกล้จะหมดละเหลืออีก 3 วันนะครับ ก็เมื่อวานก็โดนตีตกมากระจายเลย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ